คือเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นประมาณ ช่วงต้นเดือนกุมภานะครับ ก็เกิดมาประมาณ 3 อาทิตย์แล้ว ผม เข้าไปอ่านข่าวในเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Medium อยู่เป็นประจำ ตอนนั้นไม่ได้อยู่ที่บ้านนะครับ ก็ไปเที่ยวต่างจังหวัดอยู่เขาใหญ่หรือไงนี่แหละ ก็อ่านข่าวตามปกติ ทีเนี้ย ในระบบของเว็บไซต์ของ Medium เนี่ยมันเป็นคล้ายๆลักษณะของบล็อกใช่ไหมครับ ที่มันไม่มี ใครเนี่ยมากรองว่า คนไหนจะต้องเป็นคนเขียน คือมันเป็นมือสมัครเล่นเขียนหมดเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครจะเข้ามาเขียนอะไรก็ได้ แล้วผมก็ไปสนใจเรื่องเรื่องหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับคริปโต ซึ่งผมเองก็มีความสนใจเกี่ยวกับเรื่องเงินดิจิทัลคริปโตอยู่แล้ว ผมก็อ่านอยู่เป็นประจำ เขาก็ น่าจะมี landing page อันนึงอะที่ เป็นลิงก์ที่ทำให้ผมเข้าไปอ่านข้อมูลอันนี้ ซึ่งผมไม่รู้ว่าจริงไม่จริง แล้วในข้อมูลเนี้ยเขา หลอกให้ผม ไปต่อกระเป๋าตังค์ของผม ซึ่งเป็นกระเป๋าตังค์แบบ self custody ก็คือกระเป๋าแบบดูแลตัวเองนะครับ เพื่อที่จะดูว่าในพอร์ตของผมเนี่ยมันได้จ่ายค่า มันต้องจ่ายค่าแก๊สไปเท่าไหร่ใช่ไหมครับ ผมก็ด้วยความที่สะเพร่าแล้วก็ประมาทเอง คลิกเข้าไปลิงก์นี้ลิงก์เดียวนะครับ แค่การคลิกอ่ะ มันเท่ากับว่ามันคือการ อนุญาต ให้มีการโอนเงินด้วยการคลิกของผมเองเนี่ย ผมก็โอนเงิน 40 Ethereum ไปให้บัญชีบัญชีหนึ่งที่เป็นบัญชีคริปโตเหมือนกัน ซึ่งในขณะนี้เราก็ไม่ทราบครับว่าบัญชีนี้ใครเป็นเจ้าของ แต่ว่าถ้าเข้าไปดูข้อมูลของบัญชีนี้ก็จะเห็นว่ามันมีจำนวนเงินของผมที่ถูกโอนไปเมื่อวันนั้นที่ผมเล่าให้ฟัง ก็เรื่องก็เป็นอย่างนี้ครับ
ไม่ได้มีการกรอกข้อมูลอะไรเลยแค่คลิกเดียวเลย
คลิกเดียวครับคลิกเดียว ไม่ได้มีการ คือมันลักษณะมันคล้ายๆ phishing เหมือนคล้ายๆเหมือนตกปลานะ ไม่ได้มีการ สร้างเรื่องหรือมีบุคคลอะไรอย่างเงี้ยมาหลอกผมหรืออะไรเงี้ยไม่ใช่ แต่เป็นเนื้อหาข่าว ที่ดูสมจริงมาก และเว็บไซต์ที่เข้าไป ผมเข้าไปดูเนี่ยก็เป็น <laughs> เขาดูน่าเชื่อถือมาก ผมก็ไม่ได้เอะใจ ทีเนี้ยตั้งแต่ผมคลิกปุ๊บวินาทีนั้นผมก็รู้แล้วล่ะว่า ผมทำอะไรผิดไปสักอย่างหนึ่ง โอเคอ่ะมันเป็นความประมาทของเราซึ่งวินาทีนั้นผมก็รู้แล้วมันน่าจะพลาดนะ พอเราเข้าไปเช็ค transaction ปรากฏว่าเป็นอย่างที่เราคิดจริงๆ ก็คือเราได้โอนเงินของเราเองอ่ะไปให้คนอื่นเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เวลาคริปโตเหรียญคริปโตมันออกจากกระเป๋า ไปแล้วเนี่ย มันก็จะคือมันตามกว่ามันไม่ได้ครับมันไปบอกใครไม่ได้ ไม่รู้จะไปคุยกับใคร ไม่รู้จะไปติดต่อใครว่าเฮ้ยเราโอนผิดหรือเปล่า หรือว่าเอาเงินเราคืนมาหรืออะไรเงี้ยนะครับมันคุยกับใครไม่ได้
ระยะเวลาในการที่พอกดปุ๊บแล้วเงินมันออกจากบัญชีไปมันใช้ระยะเวลา
วินาทีนั้นนะฮะ
นาที
วินาทีนั้นนะกดวินาทีนั้นนะฮะ
ทันที คือ ปุ๊บไปเลย
กดปุ๊บออกเลย
กดปุ๊บออกทันทีฮะออกวินาทีนั้น
มันมี message เด้งมาว่าเหรียญออกไปหรือว่ายังไง
การแจ้งเตือนอะไรไหมครับจากกระเป๋าตังค์เรา
ใช่มันก็จะแจ้งครับมันก็จะแจ้งมาว่า transaction ผ่านแล้วนะ เราก็เข้าไปดูreport ของ transaction ได้ มันก็จะอยู่ในบล็อกเชนเนี่ยครับ ว่า กระเป๋าตังค์นี้ซึ่งเป็นกระเป๋าตังค์ของผม wallet ผมเนี่ยได้โอนไปหา wallet ใครใช่ไหมครับ ก็ ผมก็คือบันทึกเนี่ยเป็นสาธารณะ เป็นบันทึกที่ทุกคนรู้ แต่ทีเนี้ย ถ้ามันนอกเหนือไปจากนี้เนี่ย อันนี้เนี่ยมันอยู่เกินกว่าขอบเขตของมันสมองของผมเนี่ยที่จะเข้าใจแล้วขอโทษนะก็คือ เรื่องแบบนี้เนี่ยบางที มันก็ต้องใช้ เครื่องมืออะไรบางอย่าง ในการที่จะ track ว่าจำนวนเงินจำนวนนี้เนี่ยมันถูกโอนถ่ายไปทางไหนบ้าง ทีเนี้ยถ้าเงินมันหมุนเวียนอยู่ในคริปโตเป็นสกุลคริปโตอยู่ แล้วไม่มีการ cash out อะไรเงี้ยนะฮะ มันก็อาจจะทำให้ ตามได้ยาก แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มันมีการ cash out เนี่ยก็คือ cash out ก็คือเอาคริปโตเนี่ยไปขายเป็นเงินบาท หรือเงินดอลลาร์หรือจะเป็นสกุลไหนก็ตามเนี่ยที่คนร้ายเขาอยากจะเปลี่ยนไป ตรงนั้นอ่ะมันก็อาจจะรู้ได้ว่า ปลายทางอยู่ตรงไหน แต่ว่าก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเนี่ยอย่างที่พูดนะครับ บัญชีคริปโตหรือว่า wallet คริปโตเนี่ย ต้นทุนในการสร้างเนี่ยมันเป็นศูนย์ เพราะฉะนั้น ผมสามารถกดรัวๆๆๆอย่างเงี้ยครับ แล้วก็ผลิต wallet ขึ้นมาได้100 wallet ทีนี้ลองนึกภาพนะเขาเรียกว่ามันเรียกว่า mixer ก็คือ ถ้าเกิดคุณเอาเหรียญจำนวนนี้แล้วเอา wallet มา100 wallet แล้วเอามาปั่นรวมกัน เหมือนปั่นรวมกัน แล้วให้อีก100 wallet มาปั่นรวมกัน แล้วแต่ละ100 wallet โอนไปหาแต่ละอีก100 wallet แบบ random อย่างเงี้ย แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าเหรียญไหนไปอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรื่องแบบนี้เนี่ยผมก็ต้องปรึกษาคนที่เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญ ความจริง เอาคือ ผมจะพูดว่าไง ผมจะบอกว่าที่ผมดีใจนะครับที่ได้มาแบ่งปันเรื่องราวอันนี้ แต่ พี่ๆนักข่าวน้องๆนักข่าวหลายคนก็ถามผมว่ารู้สึกยังไงนะครับผมก็บอกว่าเอาจริงๆผมไม่ได้รู้สึกดีนะฮะผมอายนะแล้วก็รู้สึกว่าเสียใจที่มันเกิดขึ้น แต่ สิ่งหนึ่งที่ผมคิดเนี่ยผมคิดว่า เงินจำนวนนี้ไม่ใช่เงินน้อยๆแล้วมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆแล้วมันไม่ใช่เงินน้อยเงินจำนวนเล็กน้อยสำหรับผมไม่ใช่นะครับ ผมก็เสียหาย ผมก็มีครอบครัวผมมีลูก เงินแต่ละบาทแต่ละสตางค์ผมหามาผมก็เก็บเอาไว้เพื่อให้ลูกเขาเอาไปใช้ เป็นทุนของชีวิตเขาทีเนี้ยในเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ผมคิดว่า สิ่งที่ผมเสียไปแล้วเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยถ้ามันได้อะไรบ้างผมรู้ว่าผมรู้สึกยังไงอ่ะผมขอเลยว่า อย่างน้อยไม่อยากให้มันไปเกิดกับใครอีกแล้วก็ ถ้าเกิดใครจะสามารถเอาเรื่องของผมมาเป็นอุทาหรณ์ได้บ้างอะไรเงี้ยอย่างน้อยมันก็ยังมีค่ามากกว่าการที่เก็บไว้คนเดียวแล้วก็ไม่บอกใคร คือ ก็ไม่ได้รู้สึกดีครับ
ค่ะทีนี้เราเองก็ใน part หนึ่งก็เป็นนักธุรกิจที่จะต้องใช้บัญชีอะไรต่างๆที่นาวินต้าเบื้องต้นแก้ไขตรงนี้ยังไงอะคะบัญชีต่างๆที่ทำธุรกรรมมันจะต้องผูกโยงกับนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยค่ะ
มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรครับจริงๆแล้ว เรื่องกระเป๋าตังคริปโตเนี่ย wallet ใหม่หรืออะไรเงี้ยมันสร้างได้ไม่ยากอยู่แล้ว ผมก็ ไม่ได้ไปใช้ wallet เดิมใช่ไหมครับก็ใช้ wallet ใหม่ แต่ในขณะที่ ผมก็ทราบดีครับว่ากระเป๋าตังคริปโตใครจะเข้ามาแฮ็กเนี่ยหรือเข้ามาเอาไปเนี่ยมันเป็นเรื่องยาก ผมก็พอเข้าใจบ้างนะ ถ้าเกิดเราไม่ได้อนุญาตด้วยตัวเองนะ ทีเนี้ย ตัวผมเองซึ่งผมคิดว่าผม ก็มีภูมิคุ้มกันที่ดีพอสมควรนะมีความมั่นใจบ้างพอสมควร ว่า เราจะพอเข้าใจ แล้วก็ไม่โดนโกงง่ายๆอะไรเงี้ยแต่หลังจากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนะผมก็รู้สึกว่าความมั่นใจของผมก็สั่นคลอนไปเยอะนะเพราะฉะนั้น อย่างที่บอกครับเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นกับใครก็ได้ แล้วมันไม่ใช่ว่าถ้าผม มันไม่ได้เกิดกับคนที่ไม่เข้าใจและไม่รู้อะไรเลย แต่มันคือเรื่องของความประมาทนะครับมันไม่มีใครที่จะหลุดพ้นไปจากความประมาทได้อันนี้มันเป็นบทเรียนที่สำคัญกับชีวิตผมอีกครั้งหนึ่งเลยแล้วก็ คิดว่ามันเป็นอุทาหรณ์สำหรับทุกคนด้วย นะ
พอจะบอกระยะเวลาได้ไหมครับว่าในจำนวนคริปโตที่สะสมไว้5 ล้านเนี่ยครับเราใช้ระยะเวลานานขนาดไหน
จริงๆแล้วไม่ใช่5ล้านนะครับก็คือ เหรียญเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยคือตอนที่ผมซื้อมาเนี่ยมันน่าจะประมาณสัก8 ล้านได้ 7-8 ล้านใช่ไหมครับแต่เหรียญมันมีขึ้นมีลงครับ ผมก็คิดตีว่าตอนนี้มันน่าจะมูลค่าประมาณ5 ล้านซึ่ง ในตอนนี้เขากำลังตลาดจะกลับมาใช่ไหมครับก็ คิดว่าน่าจะขึ้นไปอีก ผม ก็บอกได้ว่าเหรียญจำนวนนี้ก็สะสมมา อย่างต่ำเนี่ย น่าจะ6 ปี 7 ปีครับที่ค่อยๆหาค่อยๆเทรดค่อยๆสะสมมาแล้ว วันหนึ่งมันก็หายไปด้วยความสะเพร่าของเราเอง
เนี่ยต้องผมย้อนไปนิดนึงครับว่าในตอนที่บอกว่ามีการยืนยันเข้ากระเป๋าเราในแอป ในลิงก์
ครับ
มีการยืนยันให้เข้ากระเป๋า เราด้วยใช่ไหมฮะ ให้เข้าไปใน wallet เราด้วยถูกไหมครับ
คือเวลาที่เราจะทำ transaction อะไรบางอย่างเนี่ย ในการทำ transaction ของคริปโตเนี่ย มันจะมี step หนึ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้อง approve ให้เว็บไซต์ที่เรากำลังทำใช้งานอยู่เนี่ยหรือ DApp เขาเรียกว่าเว็บไซต์ที่เป็น เว็บแอปใช่ไหมฮะที่มันมาต่อกับกระเป๋าตังค์ที่เป็น self custody ของเราเนี่ย ยอมรับให้เขาสามารถ
เข้าถึง
คุยกันได้เข้าถึงกันได้โดยที่ไม่ได้บอกนะฮะว่า เราเอาเงินของเราไปให้ใครยังไง แต่ขั้นตอนนี้ผมเข้าใจว่ามันคือขั้นตอนนี้ ผมเข้าใจว่ามันคือเพียงแค่ approve ว่าให้ต่อกระเป๋าได้ซึ่งลักษณะเหมือนกับการต่อกระเป๋าทุกอย่างเหมือนกัน connect กระเป๋าทุกอย่าง ผมก็แค่ connect กระเป๋าแค่นั้นเอง แต่แค่ connect เท่านั้นน่ะ แทนที่จะ connect มันมากไปกว่านั้นมันสามารถโอนเงินของผมออกไปได้เลย ซึ่งผมก็ยัง แปลกยังก็ไม่ทราบว่ามันเกิดขึ้นได้ยังไง
คุณต้าขอถามหน่อยครับว่า ตั้งข้อสังเกตไหมครับว่ามีความสงสัยไหมครับว่าเงินที่ถูกดูดไปมันอาจจะเข้าไปในระบบของหลังบ้านของคริปโตเอง
หมายถึงยังไงนะฮะ
เข้าไปในระบบของหลังบ้านของตัวคริปโตเองอะคริปโตมีบ้านหลังบ้านอยู่ที่สิงคโปร์ถูกไหมครับณตอนนี้
เราไม่รู้ไงฮะคือเราไม่รู้ฮะเราไม่รู้ครับว่า
ถูกดูดกลับไปหรือเปล่า
เงินจำนวนนี้เนี่ยมันถูกโอนไปที่ไหนจริงๆแล้วเนี่ย ทุกๆ wallet เนี่ยมันไม่มีที่อยู่ เขาเรียกมันไม่มีที่อยู่ทางกายภาพนะ
อ่า
คือมันไม่ได้ขึ้นตรงกับประเทศไหนยังไงมันเป็นข้อมูลที่มันอยู่ในเว็บ มากไปกว่านั้น มันไม่ได้อยู่ในเว็บทั่วไปด้วยนะฮะบางกระเป๋าคริปโตมันอยู่ใน dark web ซึ่งเป็นเว็บที่เป็น
ไม่ยอมรับ
เว็บพวก dark อะฮะเว็บพวก grey ทั้งหลายใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นเรามันไม่มีที่อยู่ฮะ ที่อยู่มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเงินคริปโตจำนวนนี้มันถูกเอาไปเปลี่ยนให้เป็นเงินสกุล fiat สกุลอาจจะเป็นสิงคโปร์อาจจะเป็นที่เกาะเคแมนไอแลนด์อาจจะเป็นที่ไหนก็ได้ตอนนั้นเราค่อยรู้ว่า จำนวนนี้จะเอาไปให้ใครเพราะฉะนั้นถ้าจะตามเนี่ยมันก็ track จากตรงจุดนั้น ค่อยๆไล่กลับมา
คิดว่ามีหวังไหมคะที่จะ
ถ้าถามผมนะครับในใจผมผมไม่ได้หวังอะไรอย่างที่พูดก็คือผมหวังอย่างเดียวครับว่า เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับผมเนี่ยมันจะไม่เกิดขึ้นกับใครอีกที่ได้ฟังผมพูดในวันนี้ตอนนี้ ก็คือ ไม่ว่าคุณจะเป็นใครที่ไหนนะครับแล้วไม่ว่าคุณจะมั่นใจว่าคุณจะ รู้มากแค่ไหนเนี่ยความประมาทเนี่ยมันไม่ละเว้นใครจริงๆนะฮะเอาอย่างนี้แล้วกันนะก็ต้องบอกว่าผมเองก็ ผมก็เสียใจแล้วผมก็อายแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่อยากจะมาพูด แต่ ถ้าเกิด ผมจะได้อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะผมไม่หวังว่าผมจะได้เงินคืนอ่ะผมคิดว่า ขอให้มันอย่าเกิดขึ้นกับคนอื่นแล้วกัน
คุณตาตอนนี้ได้มีการพูดคุยกับกลุ่มสมาชิกเพื่อนๆในกลุ่มที่ เล่นคริปโตด้วยกันไหมครับ
ผมได้พูดคุยครับกับ คนที่เขารู้มากกว่าผมนะฮะที่เขาจะเก่งเรื่องแฮกเขาก็อะไรพวกนี้มากกว่าผมอะไรเงี้ย ก็ได้ฟังความคิดเห็นเขามาเยอะอะไรเงี้ย แล้วเขาก็เองก็ประเมินมาหลายคนพูดตรงกันนะครับว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะได้คืนเนี่ยมันน้อยมากน้อยมากจริงๆ
พี่ตาคะถามย้อนกลับไปเรื่องเว็บอะค่ะว่ามันมีโอกาสที่มิจฉาชีพอาจจะแฝงลิงก์เข้ามาในเว็บที่เราอ่านเป็นประจำอยู่แล้วถูกต้องไหมคะเพราะเว็บสำนักนี้เราอ่านเป็นประจำถูกไหม
คือตั้งแต่เป็นข่าวมา ในเว็บค่ะ
ใช่ครับคือ ไม่ว่าใครก็สามารถที่จะสอดแทรกลิงก์ที่มัน เป็นลิงก์ที่ เป็นเขาเรียกว่าลิงก์ที่มัน เป็นลิงก์มิจฉาชีพเนี่ยมันถูกไปวางไว้ที่ไหนก็ได้ใช่ไหม
มันไม่ใช่สำนักข่าวทั่วไปเลยใช่ไหมคะหรือเป็นแค่เหมือนเว็บที่ฝังลิงก์ได้
มันเหมือนเว็บเหมือน Blockdit อย่างเงี้ยฮะ
เหมือนเราสมัครเล่นใครๆก็สามารถลงได้
ใช่ไหมฮะเหมือน ใช่ใครก็ ออกมาเขียนข่าวออกมาเขียนในเรื่องที่เขาสนใจได้ แล้วมันก็มาแบ่งปันมาแชร์กันคือความ ไอการมีอยู่ของเว็บบล็อกแบบนี้มันไม่มีอะไรที่ผิดฮะมันคือคนที่เข้ามานั่นแหละ แล้วเว็บนี้มันไม่ใช่หน้าที่เขาที่จะต้องไปกรองข้อมูลอะไร แล้วมันทำให้ผมเห็นอยู่อย่างนึงอย่าง มันเป็นตัวอย่างที่ชัดมาก เกี่ยวกับเรื่องของ ความเป็นส่วนตัวกับความปลอดภัยอ่ะมันเป็นเรื่องที่มันอยู่คนละฟากกันเสมอ สมมติเงินเราหายในบัญชีไทยอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะมีคนดูแลมีคนมีมันตามกลับมาได้ เพราะทุกคนรู้หมดใครเป็นใคร เหรียญคริปโตบอกว่าโอ้มันดีตรงที่ว่ามันเป็นส่วนตัวไม่มีใครรู้อย่างเงี้ยแต่พอมันหายไปใครตามมาได้ครับมันตามไม่ได้เพราะฉะนั้นมันก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งอ่ะที่ทำให้เห็นว่าบางครั้ง มันไม่ใช่ว่าคุณจะมานั่งพูดว่าความเป็นส่วนตัวความเป็นส่วนตัวความเป็นส่วนตัว แต่ว่าข้อมูลของคุณมันต้องถูกเปิดเผยบ้าง ในการที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันมี ความปลอดภัยขึ้น
ในเนื้อหามันมีเนื้อหาอะไรบางอย่างที่มันทำให้เราเข้าไป connect กับกระเป๋าอะครับ ที่พยายามหลอกล่อให้เราเข้าไป connect มันมีเนื้อหาอะไร
มันเป็นเรื่อง คือผมก็ไม่อยากจะเล่าคือผมจะเล่าแล้วกันนะฮะจะเอาสั้นๆนะครับมันเป็นเรื่องของผู้ก่อตั้ง Ethereum นะครับที่เขาชื่อว่า Vitalik Buterin ที่เขาเนี่ยมีความตั้งใจว่า เขาเนี่ยอยากที่จะ อัปเกรด บล็อกเชน Ethereum เนี่ยให้ สามารถที่จะดูได้ว่ารู้ได้ว่า คนที่ใช้งาน Ethereum มาตั้งแต่แรกเนี่ยเขาได้จ่ายเงินค่า transaction fee ไปเท่าไหร่ แล้วเขาจะย้อนกลับไปใน history ทั้งหมดเลย แล้วเขาจะสร้างโปรเจกต์ขึ้นมาเพื่อที่จะ refund ค่า transaction ต่างๆ เป็นเพียงแค่ความพยายามนะฮะ ซึ่งสิ่งที่ผมอยากจะรู้เนี่ย เขาก็มาจี้จุดผมเนี่ย ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันยังไง ผมอยากจะรู้ว่าผมจ่ายเงินค่าธรรมเนียมไปเท่าไหร่กับ transaction ต่างๆ ที่ผมเคยทำมา ผมแค่อยากรู้แค่นั้นเอง แต่ผมก็ต้องยอมให้เขามาดูกระเป๋าตังค์ผมใช่ไหมฮะ
จริงๆก็คือเขาใช้การ refund มาหลอกล่อให้เราเข้าไปเขากด
คือตัว
เข้าไป connection
ผมไม่ได้ขอไม่ได้คือผมไม่ได้จะไปเอา refund
ครับผม
แต่
เราแค่อยากรู้แกน
เราแค่อยากรู้ว่า
เราเสียไปเท่าไหร่
เราเสียเงินไปเท่าไหร่แค่นั้นเอง เพราะว่าผมคิดว่าผมก็เสียเงินมาเยอะ ผมอยากจะรู้ว่ามันเท่าไหร่ เพราะว่าแต่ก่อนที่ Ethereum ไม่ได้เป็นอย่างทุกวันนี้เนี่ย ค่า transaction fee เนี่ยมันสูงมาก ครั้งหนึ่งทีละ 5,000 ทีละ 4,000 บาทอย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกว่าเอออยากรู้นะว่ามันแค่ไหน
แสดงว่า
ด้วยความรู้ <laughs> ความอยากรู้
ข่าวที่ทางคุณนาวินต้าเข้าไปดูครับบอกตัวนี้มันเป็นตัวของเหรียญของ Ethereum ที่มันมีความอัปเดตหรือว่าข้อมูลล่าสุดณปัจจุบันได้ซึ่งเราอยากรู้ซึ่งเราก็ลงทุนในตัวเหรียญนี้อยู่
ใช่ครับใช่ซึ่งเรา ใช่ครับ
เรียนถามนิดนึงครับ ย้อนกลับไปว่าตอนที่คุณนาวินต้าเก็บเงินหรือโอนเงินสดเนี่ยเข้าไปแลกเป็นเหรียญ Ethereum เนี่ยเล่นจากเว็บไทยหรือว่าเว็บต่างประเทศครับ อย่าง Binance หรือว่า Bitkub
ต่างประเทศครับ
เป็น Binance
มันมีอยู่นานมากแล้วนะฮะตั้งแต่ก่อนที่
มี 4-5 ปี
เราจะมี Binance Thailand นะฮะก็มันก็อยู่ในนั้นมานานมากแล้ว คือมันเป็นเงินที่ผมสะสมมาไว้ให้ลูกอะไรเงี้ย
ต้อง ขอถามครับว่าหลังจากเกิดเหตุการณ์ครั้งนี้ครับ ยังคงที่จะเล่นต่อไหมครับ
ผมก็สูญเสียศรัทธาไปพอสมควรนะครับ แต่ ผมไม่ได้มองว่ามันคือการเล่นหรือการที่เอาอะไรไปเสี่ยงใช่ไหมแต่มันเป็นเรื่องที่เราก็ต้องรู้เท่าทันมันเท่านั้นเอง ใช่ไหมฮะ มันไม่ได้ผิดที่ว่า มันเป็นบิตคอยหรอก หรือไม่ได้ผิดที่ว่าเป็นคริปโตหรอก แล้วก็ไม่ได้ผิดที่ว่าด้วย nature ของบิตคอยเนี่ยหรือคริปโตสกุลอื่นเนี่ย เขาดีไซน์มาให้มัน ไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นใครเป็นใครไม่มีความเป็นเจ้าของ แล้วมันสามารถทำเรื่องแบบนี้ได้ แต่ปัญหาที่มันเกิดขึ้นบางทีเราก็ไปอยู่ฟากที่เป็นผู้แพ้ มันก็เป็นแค่นั้นเอง
อยากจะฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์กับกลุ่มของสมาชิกคนไทยนะครับ ซึ่งมีจำนวนเยอะมากครับที่เข้ามาเป็นสมาชิกของกลุ่มที่มีการเทรดเล่นคริปโตกันนี้ครับ อยากจะฝากเตือนเป็นอุทาหรณ์ยังไงบ้าง
อ๋อผมก็เอาเรื่องมาเล่าให้ฟังครับ อย่าง ผมคิดว่าพูดไปหมดแล้ว
ค่ะสุดท้ายมีพยานหลักฐานอะไรบ้างที่วันนี้นำมาแจ้งความกับเจ้าหน้าที่ตำรวจอะค่ะ
ครับ ไม่มี
ตัวอย่างชื่อเว็บหรืออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ใช่มันก็มีข้อมูลที่ผมอยากจะเอามาแชร์กับ ทางตำรวจนะครับ ซึ่งผมเองผมแจ้งความไปแล้วใช่ไหมฮะทีเนี้ย ผมก็ต้องขอบคุณเจ้าหน้าที่ ที่เห็นข่าวของผมแล้วก็ ช่วย เอา เคสที่ผมแจ้งความเนี่ย ให้ผมได้สามารถให้ปากคำเพิ่มได้ให้ข้อมูลเพิ่มเพราะว่ามันจะได้เป็นประโยชน์ต่อการติดตามต่อไป นะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ
เดี๋ยวนะยืนเถอะยืนแป๊บหนึ่งนะครับพี่
ตอนนั้นแจ้งความที่
แจ้งออนไลน์